สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาลองชมการแข่งขันช่วงปิดฤดูกาลของ NBA กันครับกับ NBA Summer League เป็นเกมที่จะให้ดาวรุ่งครับที่เพิ่งดับเข้ามาแล้วก็พวกผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้เล่นในฤดูกาลปกติครับได้เหมือนลงมาซ้อมเพื่อเ,เพิ่มิิธยภาพให้กับตัวเองครับ แล้วก็ทำให้พวกเด็กรุ่นใหม่ครับมั่นใจในการเล่นครับมีลุยสให้บูกเกอร์จำชูล,ลงไปตอนนี้บอลน,นี่บูกเกอร์บูกเกอร์สามตั้มลงไปครับมือตกบูกเกอร์สวนเลยบูเดเควินบูกเกอร์นี่เป็นกาดจากเทนแทกี้ครับมหา,า,ดดาลัยเทนแทกี้ถูกดัรฟรอบแรกโดยฟินิกซ์ซันครับอันดับที่13ปีที่แล้ว บูรเกอร์นี่มีค่าเฉลี่ย13.8แตม้ม2.5รีบาว2.6แอสซิสควันนี้บูรเกอร์ก็เล่นไปเก <I> ือบ40นาทีเลย <c oughs> นี่เป็นการประสานกันระหว่างการ,ร,าการหน้าใหม่ครับรูอิสกับบีเวิร์นบูร์เกอร์ วันนี้บูกเกอร์ทำไปถึง24แต้มครับ7แอซิสต์3แต้มห้าลูกครับลงสามลูกวันนี้บูกเกอร์สุดยอดมากครับในตอนที่บูกเกอร์บรูกเกอร์เข้าไปกาดฟินิกซันเนี่ยครับเป็นทีมที่กาดจากเคนตากี้ถึง5คนเลยครับคืออิร,ริกแบร์โซ่บูเกอร์ ครูสวินไนแล้วก็คนที่5ครับลูอิสมีบอลยู่ที่บลูกเกอร์ไหลเร็วเข้าไปลูกนี้นะครับในฟาวบอลที่ที่บลูกเกอร์บลูกเกอร์ไหลหยอดให้เพื่อนครับลูอิสให้ฟาสเบกกับบลูกเกอร์วันนี้ลูอิส ก็ฟอร์มดีนะครับในเกมนี้ทำไปถึง8แต้มครับวันนี้5แอสซิส6สติลเลยครับวันนี้ลูอิสกาดคนหนึ่งน่าจับตามองครับเดน๋ในบอลที่บรูกเกอร์ไหลในให้ครับแล้วก็จบการแข่งขันครับฟินิกซันชนะบอสตันเซลติก84ต่อ แปบอครับวันนี้ผิดภาพการไดคขออภัยด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ